มีผัดกะเพรากุ้งเปล่าครับ
มีอยู่
เอาจานหนึ่งครับผม
กุ้งไม่ได้แกะนะ
อ๋อ ครับ
กุ้งเป็นตัวเลยนะ กุ้งกุ้งไม่ได้แกะกากนะ
ครับ
เอาเลยใช่ไหม
อืม ครับ
หรือเอากะเพรารวม
เอา เอากะเพราหมูก็ได้ครับผม
มีปลาหมึกมีอะไรด้วย
ครับผม
เอาหมูเหรอ
ครับ จานเท่าไรครับผม
สี่สิบบาทไม่มีไข่ดาวมีไข่ดาวสี่สิบห้า
ครับผม
ไม่ใส่ไข่ดาวใช่ไหม
ครับผม อีก อีกจานหนึ่งนะ <chuckles> โอ้ เผ็ด คือก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวนี่ชามใหญ่แล้วนะ เอฟ ซี แต่ว่ามันยังไม่อิ่มไงนะ เอฟ ซี ป้าเขาให้มาเยอะเลยนะ เอฟ ซี นะ ชามใหญ่ด้วยนะครับ จะกินอีกจานหนึ่งนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ออกเดินทางนะครับ แซ่บๆหลายนะครับ เอฟ ซี เนาะ อ่ะ ผมอ่านคอมเมนต์รอนะฮะ อ่า คุณจุรรัตน์นะ จุนา จุรรัตน์สู้ๆนะครับ อ่า ผมก็จะไลฟ์ไปเรื่อยๆเนี่ยแหละครับผม นะครับ คุณเจนี่สู้ๆนะครับ เนาะ อ่า ทักทายพูดคุยกันนะครับ อ่า ก็จะเดินทางไปจำปาดงเนาะนะครับ เอฟ ซี ก็ตอนนี้ก็ถึงหมู่บ้าน อ่า นะฮะ ทางผ่านนะครับ เอฟ ซี ก็น่าจะเหลือประมาณสักยี่สิบเอ็ด ยี่สิบกิโลนะฮะ เอฟ ซี นะครับ เหลือถึงวานรนิวาสนะฮะ เอฟ ซี เนาะ ขอเบิ้ลก่อนนะครับ เอฟ ซี แบตก็เหลือ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พอจะได้อยู่นะฮะ อืม ทักทายพูดคุยกันเนาะนะฮะ
สี่ห้าบาท
ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ นะฮะ ก่อนถึงจำปาดงต้องผ่านร้านเสี่ยอ๊อดหรือเปล่าคะ ถึงร้านเสี่ยอ๊อดใช่นะครับ น่าจะถึง ผ่านร้านเสี่ยอ๊อดนะครับ เอฟ ซี จะผ่านอยู่นะครับ กินให้อิ่มตอนเย็นก็ไม่กินแล้วเนอะอิ่มไปเลยครับนะฮะก็ยังไม่รู้นะครับ อาจจะกินอีกนะฮะ เอฟ ซี อาจจะได้กินหรือเปล่านะครับ แต่ว่า ก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่มากแล้วก็ข้าวอีกหนึ่งจาน น่าจะเต็มท้องแล้วแหละนะครับเผื่อ เกิดมันย่อยนะครับเกิดมันย่อยเร็วอย่างเงี้ยก็สามารถกินอีกได้นะครับ เอฟ ซี ครับ มาแล้วนะฮะ นี่นะครับ เอฟ ซี อ่า เราก็จะกินกัน ผมก็จะเอาไฮไลท์เนาะ เอฟ ซี การกินข้าว ตั้งเป็นไฮไลท์ก่อน